มาดูเรื่องนี้กันเลยนะครับ หมอวรงค์ถามทักษิณว่าเธอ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 ยื่นขออภัยโทษรอบสองเนี่ยเธอมีความสำนึกบ้างหรือยัง หมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะครับโพสต์ข้อความว่ายังเชื่อนายทักษิณได้ไหมหลังจากที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำสั่งให้นายทักษิณไปติดคุกหนึ่งปีเพราะที่ผ่านมายังไม่ได้ติดคุกเลยผมก็ไม่ได้ไปติดตามเรื่องของนายทักษิณอีกเลยมาเห็นข่าวที่เผยแพร่ที่เขาทำเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษไม่ได้อ่านเอกสารสิบเอ็ดหน้าที่เผยแพร่ผ่านสื่อ แค่หน้าแรกที่อ่านก็มีประเด็นน่าสนใจคืออ่านแล้วรู้สึกสะดุดในเนื้อหานั่นก็คือ ปัจจุบันตนมีอายุมากและมีปัญหาด้านสุขภาพเนื่องจากชราภาพแต่กลับต้องถูกคุมขังอยู่ภายในเรือนจำทำให้มีความทุกข์ทรมานทั้งร่างกายและจิตใจอย่างสาหัสมิรู้ว่าจะมีโอกาสนำพาชีวิตกลับสู่ภายนอกอีกหรือไม่บัดนี้ตนรู้สึกสำนึกในการกระทำความผิดดังกล่าวแล้วและจะจดจำไว้จนกว่าชีวิตจะหาไม่จึงขอพระมหากรุณาเป็นที่พึ่งขอพระราชทานอภัยโทษ หมอวรงค์บอกอ่านแล้วแม้ อยากถามความเห็นพี่น้องประชาชนที่ได้เห็นการกระทำครั้งก่อนของนายทักษิณที่ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษและศาลฎีกามีคำสั่งให้มาจำคุกหนึ่งปีเชื่อหรือว่านายทักษิณอ้างว่าตนรู้สำนึกในการกระทำความผิดดังกล่าวแล้วและจะจดจำไว้จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับเชื่อกดหนึ่งไม่เชื่อกดศูนย์นะครับกดกันเข้ามาได้เลยว่าคนคนนี้เขาสำนึกผิด เขารู้สึกผิดในการกระทำของเขาเขาจะจดจำไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ท่านผู้ชมเชื่อกดหนึ่งท่านผู้ชมไม่เชื่อกดศูนย์หรือกดรูปส้นตีนที่เป็นไอคอนเข้ามาก็ได้สุดแท้แต่ท่านถนัดอย่างไรนะครับ คือทักษิณไม่เคยสำนึกเป็นที่ประจักษ์เลยครับ เพราะถ้าเขาสำนึกเขาจะไม่โกงโทษหนึ่งปีที่ผ่านมา โทษหนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นโทษที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอภัยลดโทษ จากโทษเต็มๆแปดปี ลดไปให้เจ็ดปีหายวับไปกับตาติดคุกแค่ปีเดียวมันยังไม่ยอมติดเลยคำว่าสำนึกอยู่ใต้ตีนข้างซ้ายหรือข้างขวาหรือ ไม่เคยปรากฏขึ้นให้โลกใบนี้ได้เห็น เพราะถ้าคนมันสำนึกมันต้องก้มหน้าก้มตาติดคุกโดยดีสำนึกผิดทำตัวดีๆทำตัวให้มีประโยชน์อยู่ในคุกนั้นครบหนึ่งปีก็เดินออกมาเพราะนั่นคือหนึ่งปีที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณไปแล้วจากโทษเต็มแปดปีและโทษที่ได้รับเกิดจากการโกงโกงโกง โกงประเทศชาติโกงประชาชนเอาอำนาจความเป็นนายกไปแสวงหาประโยชน์เอาเงินแผ่นดินเข้ากระเป๋าตัวเองครอบครัวพวกพ้อง ปล่อยกู้พม่าแล้วพม่าเอาเงินมาซื้อบริการของชินแซทเทลไลท์ชินคอปถามว่าเงินมันไปไหนมันเป็นการผ่องถ่ายทดเอาเงินแผ่นดินไหลผ่านพม่าเข้ากระเป๋าตัวเองโคตรยากโกงไหมล่ะ เมื่อมันโกงโกงและโกง ศาลตัดสินจำคุกมันหนี และวันหนึ่งมันกลับมายังไม่ทันรับโทษเลย อยู่คุกไม่ถึงคืน อ้างเหตุเจ็บป่วย ไปโรงพยาบาลตำรวจ ไปอยู่ชั้นสิบสี่ และระหว่างนั้นก็ดำเนินการถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโทษแปดปีเหลือปีเดียวอะ ที่เรียกว่าอภัยลดโทษน่ะ ถ้าเป็นเราปีเดียวนี่เราซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณหนึ่งปีเราจะอยู่ในคุกเราจะไม่โกงคุกอีกเราจะไม่โกงพระมหากรุณาธิคุณนั้นใช่หรือไม่ แต่ไอ้คนคนนี้โกงแม้กระทั่งพระมหากรุณาธิคุณ และบัดนี้มันยังอ้างเรื่องเดิมเลยปัจจุบันตนมีอายุมากและมีปัญหาด้านสุขภาพเนื่องจากชราภาพก็ถ้ามึงไม่หนีไปสิบเจ็ดปีมึงพ้นคุกตั้งนานแล้วไม่ทันแก่หรอกก็ได้ออกมาแต่เพราะหนีไงเพราะขี้ขลาดไงเพราะไม่รับผิดชอบไงโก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 งเสร็จแล้วหนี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 กลับมาอ้างว่าแก่ครับป่วยครับเขาพิสูจน์แล้วเรื่องป่วย ป่วยเรื้อรังธรรมดา แก่ก็ส่วนแก่แก่ก็อย่าทำผิดสิวะ โกงชาติบ้านเมืองแล้วหนีไปจนแก่ มันจึงไม่เกี่ยว การแก่ไม่เกี่ยวครับ แก่แล้วโกงเป็นคนผิดครับโกงจนแก่ก็ผิดครับ แล้วก็เคยอ้างแล้วนี่เรื่องแก่เรื่องป่วยไงเรื่องคุณงามความดีที่เคยทำไว้ต่อแผ่นดินผืนนี้ไง จึงได้รับพระมหากรุณาธิคุณอภัยลดโทษ จากแปดปีเหลือปีเดียวคุณได้รับเยอะแล้ว แล้วคุณยังโกงอ่ะ โทษปีเดียวคุณยังโกงอ่ะ คุณสมคบกันกับข้าทาสบริวารที่กุมอำนาจอยู่ในขณะนั้น นั่นทำให้ราชทัณฑ์ส่งคุณออกจากคุกซึ่งคุณอยู่ไม่ถึงหนึ่งคืน ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจอ้างอาการเจ็บป่วยแน่นหน้าอกวิกฤต ชนิดที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ยังดูแลคุณไม่ได้เลย แต่คุณไปถึงคุณไม่ได้เข้า ไอ ซี ยู คุณขึ้นชั้นสิบสี่เลยชั้นสิบสี่ไม่ใช่ห้องทางการแพทย์เป็นห้อง วี ไอ พี แล้วมันวิกฤตตรงไหนวะ ถ้าวิกฤตมันตายหาระหว่างทางแล้ว โรงพยาบาลราชทัณฑ์ห่างไปไม่กี่ร้อยเมตรกับโรงพยาบาลตำรวจคิดดู แล้วระหว่างเดินทางจากคุกไปโรงพยาบาลตำรวจไม่ได้มีอุปกรณ์ทางการแพทย์อะไรเลยนอกจากออกซิเจน ศาลได้ไต่สวนหมดแล้วครับ เพราะคุณไปอยู่ชั้นสิบสี่จนผ่านสามสิบวันหกสิบวันหนึ่งร้อยแปดสิบวันหลังจากนั้นคุณก็ได้รับการพักโทษ โดยดุลพินิจของราชทัณฑ์ คุณกลับบ้านจันทร์ส่องหล้า ไม่นานฮุนเซนมาเยี่ยมคุณไม่รู้มาทวงอะไรกัน หลังจากนั้นคุณขึ้นเชียงใหม่ คนที่เคยอ้างแก่อ้างป่วยวิกฤตมีภารกิจเช้ายันค่ำ ตะเวนไปพูดตรงโน้นตรงนั้นตรงนี้ หลายครั้งที่พูดบอกผมถูกใส่ร้ายผมถูกยัดข้อหา สำนึกเตี่ยมึงเหรอ ยังแก้ตัวแบบนี้อยู่เลย สำนึกตอนไหนก่อน สำนึกกี่โมงก่อน สำนึกจริงหรือโกงก่อน นี่ไง วันเวลามันได้พิสูจน์แกชัดเจนแล้วทักษิณชินวัตร และบังอาจถวายฎีกาโกหกรอบที่สอง ช่างกล้านะ ช่างไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ไม่รู้อะไรควรอะไรไม่ควร โทษหนึ่งปีที่ได้รับอยู่ตอนนี้ เพราะคุณโกง ถ้าคุณยอมติดคุกครบถ้วนหนึ่งปีคุณหลุดออกมาแล้ว แต่คุณโกงไง คุณโกงคำพิพากษาศาลไม่พอแต่โทษหนึ่งปีที่คุณติดนั้นไม่ใช่คำพิพากษาศาลนะครับเป็นโทษหลังได้รับพระมหากรุณาธิคุณเพราะฉะนั้นการโกงของคุณคือการโกงพระมหากรุณาธิคุณ แล้วคุณยังหน้าด้านขอซ้ำ ซ้ำโทษที่คุณได้รับการลดลงมาแล้วและคุณโกงโทษนั้น พอคุณมาติดคุกอีกรอบด้วยโทษเดิมที่คุณโกงเพราะไม่ยอมติดคุกคุณกลับบอกว่าผมแก่แล้วผมป่วย แต่กลับต้องถูกคุมขังอยู่ภายในเรือนจำอ้าวก็มึงเป็นนักโทษอะใจขังในกรงหมาหรือไง ก็ต้องขังในเรือนจำสิ เราเป็นนักโทษเราเป็นคนคนมีคุกอยู่ไม่ต้องอยู่กรงหมา คำว่าแต่กลับต้องถูกคุมขังไม่สะท้อนความสำนึกของคุณ ถ้าบอกว่าสำนึกต้องไม่ใช้ประโยคแบบนี้ แต่กลับต้องถูกคุมขังก็มึงโกงไง ถ้ามึงไม่โกงไม่ทำผิดกฎหมายจะถูกคุมขังได้ยังไง และถ้าเอาตามที่ศาลตัดสินนะมึงต้องอยู่คุกแปดปีด้วยซ้ำ นี่ไง คนมันไม่ได้สำนึกหมอวรงค์จึงถามว่าท่านผู้ชมเชื่อไหม ว่ามันสำนึกมันรู้สำนึกในการกระทำผิดแล้ว ผมจึงถามท่านผู้ชมว่าใครคิดว่ามันสำนึกให้กดหนึ่งใครคิดว่ามันยังไม่สำนึกกดศูนย์เข้ามา กดกันยังอ่ะ กดแล้ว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 นะ